สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังติดตามช่อง Rose London นะคะแล้วก็ทาง Facebook ของโรสนะวันนี้ค่ะมันคือวันหยุดของโรสนะคะแล้วก็มีเวลานะมาทำคลิปนะคะหลังจากที่ได้ทำคลิปนะคะไปสองคลิปนะพูดเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองนะคะที่ ไอชาติหมาขแมเนี่ยมันมาหาเรื่องนะคะมาหาเรื่องประเทศไทยนะโดยการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยนะคะนะอ่ารถก็แบบว่าคนไทยในต่างประเทศนะเราก็ยังรักเป็นห่วงแผ่นดินนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะอย่างที่บอกว่าเราเกิดมาในครอบครัวตระกูลข้าราชการพี่เราก็เป็นทหาร นะคะนะเราก็มีความเป็นห่วงถ้ามันเกิดศึกสงครามจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องนะ ไปสู้เพื่อชาติแหละผู้ชายไทยทุกคนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นทหารหรือไม่เป็นทหารเนี่ยเขาก็ต้องอ่าไปสู้นะคะพวกไม่เป็นทหารเขาก็จะเป็นกองกำลังเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็วันนี้รถหยุดรถก็อ่าวิดีโอคุยกับพ่อรถเนาะอ่าก็ถามว่าตกลงพี่รถเนี่ยต้องไปอ่า ประจำการแถวตรงฝั่งอ่าตะวันตะวันออกจันทบุรีไหมที่มันเป็นอ่าชายทะเลที่ติดกับพวกเขมรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นทหารเรือเนาะเออก็ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่า รถมีพี่ชายคนเดียวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพ่อกับแม่เพราะว่ารถกลับไทยไม่ได้ไงรถติดมหนึ่งหนึ่งสองที่ทุกคนรู้แล้วเขาก็จะมีอ่าแฟนของเขาเนี่ยแหละนะคอยดูแลอ่าพ่อกับแม่รถนะคะนะสองคนนี้เขาก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแหละในการที่อ่านะ อ่าทำงานนอกบ้านแล้วก็วันหยุดก็กลับมาดูพ่อแม่รถด้วยนะคะนะแต่พ่อแม่เราก็ยังดีนะที่เขาดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ได้นะด้วยความที่เราเป็นห่วงพ่อเราบอกว่าอ๋อไอ้ที่เขาไปปิดเรือตรงตรงอ่าวตรงนั้นนะนะที่มันใกล้เขมรน่ะมันเป็นอ่าหน่วย นาวิกโยธินมันคนละหน่วยกับที่เขาทำงานหน่วยกองทัพเรือของพี่ชายรถเขาจะทำงานตรงเวลาพวกเอ่อมันขนคนงานเถื่อนแล้วยาเสพติดอ่ะมันเข้ามาทางฝั่งอ่าสัตหีบตะวันออกอะไรเงี้ยเขาเขาจะเอาเรือไปอ่าไปตรวจสอบไปจับไปไปดักอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือว่า อ่าเขาก็ไม่ได้ไปทำงานตรงส่วนนั้นนะคะนะแล้ววันนี้ก็ได้ยินข่าวดีด้วยว่าอ่านะไออ่าไอสมเย็ดอ่าคุณสวยมันก็นะคะ ยกธงขาวน่ะนะโดยการที่อ่า step back นะคะออกไปจากอ่าพื้นที่ของประเทศไทยแล้วก็จะ กบหลุมฝังที่พวกทเฮียมันไปขุดขุดมานะคะที่จะไปวางระบงวางระเบิดอะไรของมันเฮียสัตว์หมาเนี่ยแหละนะอ่าแล้วก็เลยอ่า มาทำคลิปรู้สึกว่านะคะ การที่คนไทยทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็คนไทยในต่างแดนนะแล้วก็ทหาร นะคะสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน พร้อมกันเนี่ยในการที่จะไฟท์นะคะทั้งทางสื่อโซเชียลมีเดียทั้งทางภาคสนามนะคะนะเออมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหมันดีมากนะคะพวกเราเนี่ยทำอะไรได้รวดเร็วนะคะกว่าอีนายกกะหรี่ขายชาติเอ๋งๆแล้วก็เดอะแก๊งของมันนะคะซึ่งอ่ามันดึงเกมยืดเยื้อนะคะนะ ก็เราได้ไปฟังหลายๆคลิปนะตอนรถขับรถไปทำงานนะคะรถจะติดตามฟังตลอดนะรถตรงรถติดลูกค้าไม่เข้าร้านรถก็จะนะคะมามานั่งคอยฟังอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะถึงเราเป็นคนไทยในต่างประเทศอะ แต่ก็คือว่าเราเป็นเราเป็นห่วงเนาะเป็นห่วงแบบว่าพ่อแม่พี่น้องที่เขาอยู่ตามชายแดนเขาแบบยังไงคนทำมาหาเช้ากินค่ำคนแก่อะไรเงี้ยเนาะถ้าแบบว่ามันมีทหารเข้ามาในเขตพื้นที่อ่ะเขาก็คงจะกลัวคงจะตกใจเนาะไม่มีปืนไม่มีแบบอาวุธอะไรอย่างเงี้ยไปคอยสู้ไอ้พวกขโมงเขมรน่ะเนาะแล้วก็ ตอนสมัยตอนเราอยู่กับผัวเก่านะผัวเราเป็นคนอังกฤษพ่อของลูกอ่ะเราเคยไปเที่ยวที่ประเทศเขมรกันเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง ประเทศเขมรเนี่ยนะเป็นประเทศที่สวยมากนะเราบอกเลยเป็นประเทศนะเขามีนครวัดนครธมเราได้ไปดูนะ แล้วก็ ตอนที่เราไปดูเนี่ย นะคะไปถ่ายรูปเนี่ยนะก็เหมือนกับฝรั่งชาวต่างชาติทั่วไปนะที่ได้ไป ดูหนังฮอลลีวูดเรื่อง Tomb Raider นะช่วงนั้นแองเจลิน่าโจลี่เนี่ยเขาเล่นหนังเรื่องนั้นมันทำให้ ผัวเก่าของรถกับรถอะอยากไปเที่ยวเขมรมากอยากจะไปดูนครวัดนครธมอะแล้วพอได้ไปมันสวยจริงๆแต่ว่า ขอบอกเลยว่าขอทานเยอะมากๆขอทานที่อยู่ตรงนั้นนะเขาเป็นเด็กนะคะเป็นเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กพวกนั้นน่าสงสารนะเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่ฉลาดถ้าเราไปคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะคุยได้ ถ้าเราไปคุยกับเขามีบางคนนะขอทานอะคุยเป็นภาษาไทยได้ด้วยอะ แล้วก็โอ้โหคุยเป็นภาษาฝรั่งเศสได้เขาจะไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้น ถ้าเราให้เงินเขาไปคนหนึ่งนะ เขาก็จะไปเรียกเพื่อนๆเขามาตอนช่วงที่รถไปเที่ยวช่วงนั้นนะอ่ะรถไปเที่ยวเขมรก่อนรถกลับไทยไปเยี่ยมพ่อแม่ไป holiday เนาะช่วงนั้นอะรถก็แบบว่าถือเงินไทยไปนะคะนะแล้วก็ยังไม่ได้แลกรถบอกว่าเนี่ยฉันไม่มีเงินอ่าเป็นเงินของเขาเลยนะช่วงนั้นเขาบอกถ้าถ้าจะให้จริงๆเอาเงินไทยเขาก็เอาเงินบงเงินบาทแบงค์ยี่สิบแบงค์แบงค์สิบอะไรเนี่ยเขาเอาหมดเลยขอให้เป็นเงินนะคะนะ เออตอนนั้นเรามีเท่าไหร่เนี่ยเราให้เขาหมดด้วยความที่เราสงสารเด็กเนาะเรามีส่งเศษมีหลงมีเหรียญอะไรเขาจะเอาหมดเลยนะเออคือยังไงอะ เรา ที่เรามีเรื่องกับพวกเขมรนะเราไม่อยากไปว่าพวกคนจนคนขอทาน เพราะว่าเขาไม่มีจะแดกยัดห่านจริงอะรถเห็นแล้วก็ตอนนั้นเราไปไอ้คุกเรือนจำเขมรเนอะอ่าผัวเก่ารถเขาไปจ้างไกด์รถไปเขมรกับ เพื่อนของผัวเก่า แล้วก็มีผัวเก่าของรถแล้วก็มีรถไปกันสามคนนะคะนะไปจ้างไกด์เขาก็จะพาเราไปดู Killing Field อะถ้าเพื่อนๆเคยไปดูหนัง Killing Killing Field นะ แม่งคือแบบเป็นอะไรที่แบบถ่ายทอดความโหดร้ายความป่าเถื่อนแล้วแบบ ถ้าได้ดูหนังเรื่องนั้นนะนะใจมันจะสั่นๆ มันจะหวิวๆอะแม่งคือแบบภาพถึงเราไม่ได้ไปอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นจริงๆอะคือสมมุตินะเราไปดูหนังเรื่องทาสอะคนขาวมันลากคนดำเราก็ว่าโหดพอแล้วนะ แต่อย่างน้อยเรายังพอเข้าใจใช่ปะมัน different races อะคนขาวมันไปเอาคนดำมาเป็นทาสมันยังไม่ใช่ชนชาติเดียวกันนะ ที่มันฆ่าฟันทำร้ายนะคะทรมาน แต่นี่คือคนในชาติเดียวกันน่ะแม่งฆ่ากันเองอะ มันใช้เวลาปิดประเทศฆ่าคนของมันเองอะ ห้าล้านกว่าคนน่ะ แล้วคิดดูอ่าไกด์นะเขาบอกอะ มันไปเอาทหารที่เป็นเด็กอะอ่าไกด์เขมรเล่าให้ฟังอะ เอามา train เป็นการฆ่าเด็กสิบสอง สิบสามเอาไปดึงมาจากพ่อแม่แล้วให้แม่งถือปืน แล้วเวลาแม่งฆ่าเด็กทารกนะ ไปจับมาแล้วแม่งคือแบบฟาดฟาดฟาดกับต้นตาลแล้วแม่งเอาใบตาลแหลมๆมาแม่งเสียบอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วให้เด็กที่เป็นทหารน่ะ ฝึกความโหดร้ายในการฆ่า baby แล้วไปดูหลุมฝังศพนะ แม่งคือปิดประเทศอะฆ่าเป็นล้านห้าล้านคนอะไอ้แคมารูทอะ แล้วแม่งที่ดินอะมันเป็นหลุมลงไปหลุมจากการที่มันถมถมถมศพอะคนอะ แล้วแม่งเราไปดูไอ้คุกของมันนะนะที่มันเปลี่ยนโรงเรียนให้เป็นคุกอะโอ้โหมันเขายัง เก็บทุกอย่าง เขาไม่ล้างเลือดตรงนั้นนะ เขาไม่ล้างแล้วเข้าไปบนห้องอะเห็นภาพถ่ายแต่ละคนอะก่อนตายแม่งแม่งคือซาดิสคาลือโหดแบบเหี้ยม ก่อนมันจะฆ่าคนของมันนะมันถ่ายรูปแล้วคือคือเห็นใบหน้าแต่ละคนอะคือรู้ว่าตัวเองจะตายแม่งยังโดนถ่ายรูปอะวัน by วันแล้วมันแบบเครียดอะก็คือแบบหนีไม่ได้ก็คือต้องตายอะเอาอย่างนี้นะพวกที่แคเมรูนอะไอพรพจน์ที่อะไรมันฆ่าเนี่ย ถ้าเป็นพระสงฆ์เป็นหมอคนที่มีความรู้หรือเป็นอย่างเราเนี่ยถ้าเราไปอยู่เราก็ตายโหงนะ เพราะว่าคนที่เก่งมีความสามารถมี skill พูดภาษาอื่นเองได้เนี่ยนะคะมันคนฉลาดมันจะจับฆ่าหมดนะคะเพราะมันต้องการแบบ คือ ใส่หัวคนเนี่ยต้องการคนโง่ให้เป็น robot คนฉลาดมันมันฆ่าคนของมันหมดไอ้นี่ไอ้ไอ้พวกคาเมรูสนี่มันมันเป็นคนที่แบบโอ้โหแม่งเหี้ยมันฆ่าคนในประเทศเดียวกันแม่งเป็นเวลาห้าปีปิดประเทศฆ่ากันอะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบฮาลือโหดอะเราไปไปยืนฟังไกด์พูดแล้วเราเห็นไปเขาพาเราไปดูเตียงทรมานแล้วมันไม่ได้ฆ่าแบบธรรมดานะฆ่าไม่ได้ยิงปืนแบบอื แม่งปล่อยให้หิวข้าวบางทีก็ให้ทหารนะเอาเครื่องทรมานไปดัดขาไปไปฉีกขาไปอะไรแต่การฆ่าแต่ละอย่างมันมีเครื่องทรมานร่างกายอะเพื่อนๆมันมีเลือดตรงเตียงแล้วมันก็คือยังไงอะ มันเปลี่ยนโรงเรียนอะเป็นห้องขังจับคนที่มันไปสืบมาได้ว่ามีอ่าพ่อแม่เป็นหมอเป็นพระเป็นนักดนตรีเป็นนักแต่งกลเป็นอะไรโอ้โหเรื่องมันมันเรานึกถึงภาพมันยังจำได้มันหลอนมันไม่เคยลืม เราไปเที่ยวประเทศเขาไอความทรงจำดีๆภาพสวยๆอ่าไอปราสาทหินนั่นมันสวยมากสวยจริงๆคือเราไปมองวิเคราะห์โอ้โห เป็นเป็นเกือบพันกว่าปีคนแม่งสลักได้ยังไงวะมันเอาหินไปตั้งบนหน้าคนเป็นรูปของกษัตริย์ได้ยังไงเรายังนั่งนึกปงปูนแม่งก็ฉาบไม่มีรอยฉาบไม่มีปูนซีมงซีเมนต์นะเราทึ่งเราอึ้งความสวยงามเราจำแต่ความโหดร้ายที่เราไป เห็นอ่ามันเปลี่ยนโรงเรียนเป็นคุกเนี่ยนะเราก็จำไปเยี่ยมแต่ละห้องนะโอ้โหมันมีเครื่องทรมานนะคะมันมีเครื่องทรมานอะไรอย่างนี้นะถ้าเพื่อนๆเคยได้ไปเที่ยวนะเราเคยไปแล้วโอ้โห แล้วแบบว่า เขาก็บอกนะไอ้ไกด์เขาก็บอกตอนนั้นเขาเป็นเด็กอะ่ะเขาก็ต้องแกล้งโง่นะคะคือทหารนะมันสั่งให้ไปเกี่ยวข้าวทำนาอะไรเขาก็ต้องทำหมดอะ่ะคือบางทีมันเหนื่อยลากเขาก็เป็นแบบเด็กน้อยเนาะ คือมันโดนใช้งานให้ไปปลูกข้าวให้ไปทำเหี้ยอะไรพวกทหารต้องคือทำทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ต้องทำ นะคะคือยังไงอะ ต้องแกล้งโง่ด้วยอย่าอย่าไปอย่าไปฉลาดกว่าถ้าถ้าฉลาดปุ๊บเมื่อไหร่นะมึงโดนฆ่าตายทันทีนะคะนะก็มาเล่าถึงความโหดร้ายให้ฟังนะ ถึงบอกไงว่าถ้าไอ้เหี้ยสมเย็ดเนี่ยคุณซวยนะคะมันมายึดอ่าฝั่งไทยไปเนี่ยเราเป็นห่วงพี่น้องคนไทยถ้ายึดได้เนี่ยคนไทยอยู่ตรงนั้นต้องไปเป็นคนของมันน่ะ แล้วผู้นำมันก็สติวิปริตวิปลาสประสาทแดกนะคะแต่ละตัวแม่งฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวเองเนี่ยแม่งโคตรโหดร้ายโหดเหี้ยม นะคะ แล้วก็คือดีนะที่ทหารน่ะ คือใจเด็ดเด็ดขาดนะคะคือเขาดูท่าแล้วน่ะเอออีกะหรี่ขายชาติอุ๋งอิงลูกอีเหี้ยแมวเหลี่ยมเนี่ยนะคะมันพร้อมมันพร้อมที่จะนะคะเอาประเทศชาติเราเนี่ยล่ะ ไปขายให้กับอ่าไอเหี้ยฮุนเซน นะคะเพราะอย่างที่หลายๆคนวิเคราะห์เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจตุพรนะเราไปนั่งฟังทุกคลิปเลยนะขับรถติดไปทำงานเลิกงานแล้วก็นั่งฟังกลับมาจากทำงานนั่งทำอาหารรถนั่งฟังจนรถรู้เลย คือแบบ โอ้โหเรารู้เลยว่าทำไมมันถึงนะคะพยายามที่จะเอาอา ให้ รัฐบาลไทยเนี่ยไปสู้มันบนศาลโลก นะมันอยากได้ที่ดินตรงนั้นจริงๆเพราะมันมีปราสาทสวยงามมันเคยได้ไปแล้วมันเคยชนะไปแล้วนะคะตอนอาปราสาทหินเนี่ยสมัยรุ่นไอเฮียแมวเนาะแล้วเราก็ไปฟังอาจารย์ปานเทพเนี่ยนะคะอีกะหลี่อุ๋งอิงเนี่ยนะมันก็พูดว่าเป็นอ่า no man's land เหมือนที่ไอเฮียแมวเหลี่ยมเนี่ยมันเสี่ยมนะคะนะถ้าเราไปสู้บนศาลแล้วรัฐบาลผู้นำรัฐบาลไปพูดอย่างนั้นคนของรัฐบาลกระทรวงต่างประเทศกระทรวงนายกรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมไปพูดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยแม่งไปเสียหลักเลยนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทหารไทยนะคะจากคนไกลบ้านเนี่ยแหละถึงเราจะเป็นอ่า British Citizen ไปแล้วนะคะแต่ว่าในพาสปอร์ตอังกฤษนะเขาจะเขียนเลยว่ารถเป็นคนไทยจะมีคำว่าไทยแต่เป็น British ไทย British อย่างอ่าแฟนรถเกิดที่อ่า the ยู เค นะคะเกิดที่ลอนดอน แต่เขามีพาสปอร์ตของอ่า British แต่ว่าเขาจะเขียนเลยว่าอ่า heritage นะคะนะ originally เนี่ยครอบครัวมาจากจาเมกาเขาก็จะเขียนนะคะคือยังไงเราจะโดนยึดสัญชาติไปจากคสชยังไงเราก็เปลี่ยนไม่ได้อะหน้าเราเป็นอย่างนี้ผิวเราเหลืองผมเราดำตาเราสีน้ำตาลเนี่ยเราเป็นคนไทยเนี่ยเราไปเดินเราบอกว่าเราเป็นคนอังกฤษไงก็ไม่ใช่คนอังกฤษนะคะแล้วถามว่าก็ยังภูมิใจภูมิใจที่อ่าไปบอกลูกค้าไปบอกใครต่อใครว่าเราเป็นคนไทยนะคะเพราะว่า ประเทศเราไม่เคยตกไปเป็นเมืองขึ้นของประเทศอื่นประเทศเรามี culture ที่ยาวนานนะคะนะเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้านะคะอ่า top ในกลุ่มอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยนะเราภูมิใจบอกลูกเราตลอดและลูกเราก็ภูมิใจนะคะลูกสาวรถเป็นลูกครึ่งสองคนเนาะน้องเคนด้ากับมาเคล่าเวลาแบบ เนอะเพื่อนๆอาจารย์เขามาถามว่าเธอแบบว่าเป็นคนอิตาลีอิตาเลียนเหรอหน้าคล้ายๆเหมือนพวก Southern อ่า European อะไรเงี้ยเขาบอกไม่ใช่ฉันเป็นอ่าคนไทยพ่อฉันเป็นคนอังกฤษลูกเราจะพูดเสมอว่าฉันฉันเป็นครึ่งไทยเขาจะพูดอย่างนี้นะคะลูกเราเกิดที่นี่ก็จริงพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกแต่เขาจะบอกเลยคนที่เข้ามาบอกเขาคือเขาดูไม่ออกนะว่าลูกรถเป็นคนอาเป็นยุโรปใต้หรือเป็นครึ่งเอเชียมันมองมุมไหนบางเป็นเอเชียก็ไม่ใช่หรืออะไรอย่างนี้นะเขาก็จะพูดว่าไม่ใช่แม่ฉันเป็นคนไทยเราก็จะพูดอะไรอย่างนี้ไงนะเรายังมีความภูมิใจเสมอแต่ก็คือว่า คืออย่างที่อาจารย์ปานเทพเหรอทุกคนเขาพูดเนี่ยนะดูทรงแล้วอ่านเกมแล้วนะคะคือไอตระกูลเฮียชินวัตรนะคะตระกูลในนรกระยำจันไลกาลกินีอัปปีสีตชาติบ้านเมือง นะคะมันต้องการที่จะนะคะทำให้ประเทศไทยเนี่ยไปแพ้บนศาล ไอ ซี เจ อีกนะคะนะก็เมื่อวานก่อนที่เราจะออกไปทำงานเราต้องทำงานวันเสาร์นะเพราะร้านยุ่งอ่าแฟนรถเขาก็ติดตามสถานการณ์ด้วยเขาก็บอกว่าเนี่ย เธอฉันไปนั่งอ่านข่าวของสื่ออังกฤษมานะขนาดสื่ออังกฤษเนี่ยเขายังเข้าข้างประเทศไทยเลยเพราะว่าไอ้ขแมร์เนี่ยมันเหี้ยมันไปกลั่นแกล้งรังแกเข้าไปบุกรุกพื้นที่เขาก่อนนะคะขนาดสื่อต่างชาติเนี่ยเขายังเข้าข้าง นะคะอ่า ประเทศไทยนะ แล้วก็คือว่ายังไงอ่ะ คือรถบอกเลยนะ เนี่ย ไออีอุ๋งอิงนะคะอีอุ๋งอิงเนี่ยเพื่อนๆจับตาดูนะไอตระกูลชินวัตรนะคะมันทำงานให้กับยิวไซออนิกนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจำเอาไว้นะคะมันทำงานให้กับยิวไซออนิก ทหารหรือใครนะคะคนใหญ่คนโตในบ้านเกิดได้มาฟังคลิปรถนะคะรถมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตั้งแต่มันขึ้นมาเนี่ยนะ มีแต่การขายชาติรถติดตามข่าวดูโอ้โหตั้งแต่มันขึ้นมามีปัญหาเรื่องชาวต่างชาติล้นประเทศไทยแล้วชาวต่างชาติเนี่ยมัน scumbag มันสถุนมันถอยไม่ใช่แบบโอ้ยพอชเข้ามามันอนุญาตให้คนรวยเข้ามาลงทุนอ่าให้คนไทยมีงานมีการทำให้ประเทศไทยร่ำรวยไม่ใช่ มีแต่พวกจนระยำ scumbag ที่มันอยู่ประเทศตัวมันเองแล้วไม่รอดต้องไปอยู่ประเทศโลกที่สามนะคะอย่างที่รถบอกเมื่อปีที่แล้วมีอ่า scumbag นะคะไอชนชั้นต่ำไอฝรั่งหน้าหีเนี่ยไอสมองเท่าเม็ดแตกมันไปถีบหมอเนี่ยแถวภูเก็ต ก็เกิดในยุคเนี่ยแหละนะอีเอ็งเอ็งนะคะแล้วก็ยังให้ไอพวกสัตว์นรกเนี่ยมันไปอยู่ ไปทำตัวกลางไปทำตัวใหญ่กว่าคนไทยในท้องที่ในท้องถิ่นนะคะไหนจะมีพวกยิวรถได้ไปอ่านข่าวนะโอ้โหมันอนุญาตให้แบบว่าต่างด้าวอ่ะมาขอสัญชาติไทย ห้าพัน กว่าคนอ่ะ โอ้โหให้สัญชาติง่ายมากแล้วก็ให้ยิวเข้ามาที่ปลายเป็นหมื่นเป็นแสนไปสร้างวงสร้างโบสถ์ นะคะนะอืม รถรู้อยู่แล้วว่าอีดอกเนี่ยมันมันทำงานให้พวกอ่ายิวไซออนิกนะ ก็คือว่าต้องการกระตุ้นนะคะให้ทหารไทยเนี่ยนะคะนะอ่าเสียเปรียบในการยิงในการสู้รบให้เขมรเนี่ยมาอ่ากวนส้นตีนว่างั้นเหอะนะคะพอเริ่มยิงก่อนปุ๊บเนี่ยนะเออไอสมเย็ดวุ้นเส้นเนี่ยมันก็จะไปฟ้องฟ้องศาลโลกศาลโลกอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเราไปขึ้นศาลโลกเนี่ยนะคะนะยังไงมันก็แพ้อยู่ดี เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนรู้เนี่ยพวกเหี้ยฝรั่งมังค่ามันต้องเข้าข้างเมืองประเทศลูกทาสของมัน เขมรเป็นเมืองประเทศลูกทาสของมันที่มันไปชนะมาเนี่ยปี สองพันสาม เนี่ยจนประเทศไทยเนี่ยอกกัดหนองเนี่ยต้องออกมาจากไอ้นะคะไอ้สนธิสัญญาไอ้ศาลโลกเนี่ยแล้วไม่ไปขึ้นอีกเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ถูกต้องเด็ดขาดมากโดยการที่เราบอกเลยว่าเราไม่ไปขึ้นแล้วเคยไปขึ้นแล้วแล้วมันไม่มีความยุติธรรมเลย การถ่ายแผนที่ภาพดาวเทียมอะไรมันยิงลงมามันเป็นของไทยมานานแล้วแต่อีรัฐบาลของอีกะหรี่เอ็งเอ็งเนี่ยนะคะอีช็อกกะรีขายชาติตัวเนี้ยนะมันไม่ให้อ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยไปชี้แจงให้กับทูตต่างๆเนี่ยเขาเห็นนะคะรถได้ฟังอาจารย์ปานเทพท่านอธิบายแล้วมันเสือกว่าเป็นอ่ามันพูดว่าเป็นอ่าเขตโนแมนแลนด์อย่างเงี้ยโอ้โหถ้าไปขึ้นไปขึ้นศาลอีกเนี่ยเสร็จเลยเพราะว่าผู้นำ ผู้นำสมองเท่าเม็ดแดกนะคะอีกะหรี่เอ็งเอ็งมันพูดอย่างเงี้ยมันจะเอาไปใช้บนศาลได้ขนาดผู้นำยังเห็นด้วยกับเขมรเลยดีนะทหงทหารเขาเข้ามา take over เนี่ยไม่งั้นโอ้โหไปส่งไปสู้นะคะแพ้ราบคาบเสียแผ่นดินไปอีกนะคะตอนนี้ก็คือว่า มันถอยกำลังกำลังไปแล้วว่าเพราะว่าทหารนะคะเขาเข้ามา จัดการเมื่อวานนี้นะคะอ่าปิดด่านทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็คือตัดไฟแล้วก็มีมาตรการต่างๆที่จะอ่า อ่าทำการต่อไปตัดฟงตัดไฟห้ามอ่าคนฝั่งไทยห้ามไม่ให้ไปเล่นคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะแล้วขอชื่นชมทหารไทยหนึ่ง การตัดสินใจของทหารทุกหน่วยเหล่าสองประชาชนคนไทยในประเทศนะคะลงพื้นที่ รถคนไทยในประเทศเห็นแล้วแบบมันมันตื้นตันอะ คนจนขนาดแบบว่าอยู่แถวอีสานสุลงสุรินทร์อะขายไอตอกไอติมเนี่ยได้เงินไม่เท่าไหร่ไม่รวยแต่ขี่แบบไอปั่นจักรยานขายไอติมเนี่ยไปไปให้ทหารน่ะ ทหารแบบชายแดนน่ะกินไอติมฟรีๆอย่างเงี้ยขนาดคนไม่มีเงินเขายังจะช่วยเหลือน่ะ แล้วแล้วมึงเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอีกะหรี่เอ็งเอ็งไอสัตว์นรกตระกูลชินวัตรกูถามมึงหน่อยมึงไม่ละอายใจเหรอที่มึงเนี่ยวางแผนที่จะขายแผ่นดินเนี่ย ให้ไอ้เหี้ยสมเย็ดเนี่ยคุณซวยไอสัตว์แล้วก็มึงทำงานให้ยิวไซออนิกด้วยน่ะเออ คือกูรู้มึงทำงานให้ยิวไซออนิกพวกมึงน่ะ อืมนะ กูเอาตีนเหยียบหน้ามึงไว้เลยอีดอกทองนะจ๊ะ ถ้าเผื่อมึงยังไม่หยุดความเหี้ยความระยำนะหยุดวางแผนก่อกวนทำให้ประเทศชาติเนี่ย มีแต่ความวุ่นวายตลอดตั้งแต่พ่อมึงแล้วนะคะนะเออกูเนี่ยตอนนั้นที่กูไปหลงด่าเจ้าหลงด่าทหารเนี่ยเป็นเพราะว่ากูไปเห็นภาพที่เป็นเห็นคลิปและทหารไล่ยิงผู้ประท้วงชุมนุมปี สองพันสิบ นะคะตอนนั้นกูเห็นสื่อ บี บี ซี เขาเอามาออกนะคะออกในช่องหลักเขาเลยโอ้โหฉันนั่งดูฉันร้องไห้ฉันฉันสงสารชาวไร่ชาวนาที่เข้ามาประท้วงนะคะพอเราไปอ่าเราก็เลยโมโหไงโมโหปุ๊บเราด่าปั๊บแต่พอเราไปนั่งศึกษานั่งคุยกับคนจริงๆเขาบอกเฮ้ยรถรถไม่น่าไปเชื่อสื่อเลยนะพวกเนี้ยมันโดนจ้างมันโดนจ้างออกมาให้เผาบ้านเผาเมืองและไอ้ช่วงนั้นเนี่ยไอ้เฮียแมวมันไปเอาคนเขมรเนี่ยเข้ามาอ่ารวมกับพวกอ่าชาวบ้านที่มันไปจ้างมาจากท้องไร่ท้องนาเนี่ยเออไปโกหกเขานะคะให้ออกมาสู้รบให้ออกมาเผาบ้านเผาเมืองแต่ตัวมันหนีไปเสพสุขไปช้อปปิ้งที่ถนนชองตาลิเซ่เนี่ยนะคะกับอีลูกๆกะลีไอไอลูกๆของมันเนี่ยอีโอ๊กติดยาเนี่ยนะคะเหี้ยทั้งตระกูลนะอ่าความเหี้ยเนี่ยตระกูลเนี่ยมันโง่ทุกตัวนะคะสมัยรถเรียนอยู่รามนะคะเพื่อนๆก่อนรถจะมาอังกฤษรถจบราม เอ่อรถทันรุ่นในโอ๊กมันมันมีรุ่นพี่รถน่ะเขาทำงานคุมสอบที่รามเขาบอกว่าวันนี้นะคะวันนั้นอ่ะหมายถึงตอนนั้นอ่ะเขาจับได้ว่าไอ้เฮียโอ๊กเขียนโพยนะคะเขียนโพยข้อสอบลูกไอ้เฮียทักษิณน่ะ เขียนโพยเข้าไปแล้วไปลอกข้อสอบในรามแล้วคือมีคนเขาจับได้จับได้เขาก็ลากลากมันออกมานะคะผลสุดท้ายมันสนิทกับอธิการบดีแทนที่จะถูกด่าถูกตักเตือน คนที่ไปจับว่าไอ้เฮียโอ๊คพานทองแท้เนี่ยมีโพยนะคะเป็นคนที่ผิด นะเป็นคนที่โดนอธิการบดีช่วงนั้นน่ะเล่นงานดุด่าว่าไปจับเขาทำไมนะคะพ่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรีนู่นนี่นั่นโอ้โหความระยำความคอร์รัปชันความขี้โกงมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ฝังอยู่ในโครโมโซมไอ้เหี้ยแมวเหลี่ยมนี่ไอ้สัตว์นรก นะคะแล้วเราอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะตอนนั้นอะเราเคยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะกลุ่มพวกมันไม่ว่าจะเป็นอีอาจารย์หวานนะคะอีดาหัวแดงแล้วก็เคยคุยไอเฮียอเนกซานฟานอะไรทุกอย่างนะคะไปฟังมัน เราก็ไม่ได้คีนไม่ได้อะไรหรอก แต่เวลาไอเฮียแมวเนี่ยนะมันทำอะไรไม่ดีเราก็จะไปบอกเขาเฮ้ยเนี่ยมึงไปจ้างให้พวกแบบว่านักด่าเนี่ยด่าเจ้าเนี่ยอยู่ในลาวอยู่ในเขมรเนี่ยแต่มึงไปทำดีกับเขาเนี่ยมึงตีสองหน้าทำไม นะคะแล้วคือเราไปพูดถึงไอ้เหี้ยแมวไม่ได้เลยนะ ไอ้แก๊งของมันจะมีอีกะอีกะหรี่หวานอีอาจารย์หวานนะคะแล้วก็มีอีดาหัวแดงที่มะเร็งแดกตายไปตายโหงไปไหนที่อเมริกาเนี่ยแล้วก็มันจะมีอ่าไอเน็กซานฟานเนี่ยใครไปแตะไอ้เหี้ยแมวไม่ได้เลยนะคะ คือเรามานั่งคิดสระตะ มึงไปด่าเจ้าเขาอ่าพูดอะไรก็ไม่ได้พูดก็ติดหนึ่งหนึ่งสองตัวมึงก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอใครในขบวนการเขาไปพูดเขาไปเตือนว่าเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ใช่มึงทำอย่างนี้ไม่ดีมึงก็ไปด่าเขามึงก็ไปว่าเขามึงก็ไปนินทาเขาไอสัตว์นะมึงไปว่าเสี่ยโอเขามีผู้หญิงอย่างนู้นไม่รักเดียวใจเดียวมีผู้หญิงนู่นนี่นั่นสมัยมึงอยู่ดูไบเนี่ยข่าวเขาลือกันให้แซดว่ามึงอะจ้างอีใบเตยอาสยามไปเย็ดที่ดูไบไม่ใช่เหรอพาผู้หญิงไทยอะอ้อๆเนี่ยไปเย็ดที่ดูไบไม่ใช่เหรอไปด่าเจ้าเขาไปเอาผู้หญิงคนนู้นคนนี้มึงก็ยิ่งกว่าเขาซะอีกไอ้เหี้ยนะมึงถึงคนที่เขาแบบหลงผิดอะอย่างกูนะคะอย่างคุณจตุพรอย่างพี่เสกโลโซน่ะเขาได้ไปสัมผัสไอ้พวกเหี้ยสัตว์นรกเดรัจฉานเนี่ยไอ้พวกแมวเหลี่ยมแก๊งของมันเนี่ยใกล้ๆนะคะแม่งอยากเป็นใหญ่ซะเองอยากเป็นเจ้า นะคะอยากเป็นผู้ครองเมืองโง่ทั้งตระกูลขนาดน้องมันอียิ่งเละเนี่ยจบเมืองนอกนะคะพูดมีโพยอ่ะ thank you tea time คอนกรีดอย่างเงี้ยโอ้โหอีโง่อีควายนะแล้วแม่งไปโกงไอ้จำนำคงจำนำข้าวเนี่ยอีสัตว์ รถบอกนะใครมีอ่ากำลังใครมีอำนาจประชาชนเนี่ยเราเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้นะคะว่าไอ้เหี้ยตระกูลชินวัตรมันยังไม่หยุดขายชาติมันยังมีแผนการยุแย่ปลุกปั่นนะถ้าเพื่อนๆนะคะรวมตัวกันเนี่ยเป็นเหมือนแบบ คือทำรัฐประหารได้เนี่ยรถเชียร์เลยนะเอามันลงมาก่อนไม่งั้นมันขืนอยู่ต่อมันมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปทะเลาะตบตีกับเขมรอีกแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเนี่ยส่งลูกหลานของมันไปไปเย็ดกระเด้ากับไอ้พวกสมเย็ดคุณคุณซวยไว้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้มันก็คิดสระตะจะทำยังไงดีต้องขายแผ่นดินต้องให้เขมรชนะเหมือนตอนที่รุ่นอีแมวมันได้ไอ้ปราสาทหินพนมรุ้งไปนั่นน่ะเออนะตอนนี้สอยมันได้สอยลงมาก่อนอย่าให้มันนั่งเก้าอี้เป็นนายกนะคะเตือนเลยนะไม่งั้นบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟจะมีเหตุการณ์พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเพราะอีกะหรี่อุ๋งอิงมันเป็นอ่ามันมีดวงกรกินีดวงกากีบ้านกากีเมืองเป็นตัวจันไรเหมือนพ่อมันเหมือนน้ามันรถบอกเลยนะเออรถเห็นมันเอาอ่านาโอมิแคมเบลน่ะ ไอ้นางแบบผิวดำนั่นน่ะที่คนอังกฤษเขาเกลียดกันทั้งเกาะนะคะขนาดผัวรถเนี่ยเป็นชนชาติเดียวกันกับนาโอมิแคมเบลเนี่ย background มาจากจาไมกันเหมือนกันเขายังเกลียดอีกาลีนาโอมิแคมเบลมันเป็นพวกอลูมินาตินะคะมันเป็นพวกเดียวกับอีพีดิดดี้ เออ มันไปอยู่ไอ้พวกที่มันไปเอาเด็กไปเย็ดตามเกาะต่างๆเนี่ยนะไปขุดเบื้องหลังมันมาดูและอีดอกทองชาติชั่วตัวเนี้ยที่คนในอังกฤษเขาด่าไปขึ้นสายกลางการบิน British Airways ไปไล่ทุบไล่ตีแอร์โฮสเตสนะใช้อารมณ์พอรวยขึ้นมาหน่อยเบ่งกับคนที่เขาเนี่ย ทำอาชีพรับบริการอะไรเป็นผู้น้อยเนี่ยนะคะแล้วมันเอามาจะให้เป็นโอ้โหนายกกระทรวงเฮียแฟชั่นหาเหวแล้วไปดูแล้วอืมกูจะอ้วก มึงไปเอาเศษสวะขยะของคนประชาชนคนอังกฤษเขาเกลียดอีนาโอมิกันทั้งประเทศ นะโอ้โหจะพานางแบบไทยไปไปขายเสื้อผ้านู่นถุยอีสัตว์มึงคิดได้ไงเฮีย ขนาดคนอยู่เกาะอังกฤษเนี่ยเขายังถุยหน้าใส่อีดอกนาโอมิแคมเบลคนดำเขายังเกลียดมันเลยขนาดคนดำด้วยกันน่ะอีดอกทองเขารู้ว่าอีดอกนี่มันเป็นคนที่อารมณ์ร้ายมัน aggressive แล้วมันไปคลุกคลีมันไปอยู่กับไอ้พวกชนชั้นสูงเนี่ยไอ้พวกไอ้ยิวไซออนิกอีพวกที่มันจับเด็กเนี่ยไปเย็ดเออไปอยู่ในแก๊งเดียวกันมีรูปภาพถ่ายกับอีพีดิดดี้นี่อยู่วงการก๊วนเดียวกันเนี่ยนะอีสัตว์นะเออฝากคนไทยนะคะฝากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะให้เป็นหูเป็นตาร่วมมือกันถ้าเห็นชาวต่างชาติไปอยู่ตรงไหนไปเป็นเจ้าของพื้นที่แย่งงานคนไทยทำนะคะต้องรีบแจ้งกับเหล่าทหารเหล่าอาองค์กรต่างๆนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่าให้มันเนี่ยนะมายึดพื้นที่มาซื้อ property ไม่งั้นตายเลยลูกหลานคนไทยนะแล้วบอกนะ เออสงสารคนในท้องที่เนี่ยที่เป็นคนจนที่แบบว่าไม่ค่อยมีงานทำไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะแล้วมันมีฝรั่งเข้าไปซื้อ property มีพวกต่างชาติเข้าไปแล้วไปเบ่งไปก่างใส่ไปหาเรื่องไปดูถูกคนในประเทศอย่างเงี้ย โอ้โหมันมันได้มันได้ยังไงนะมันไม่ได้แล้วนะคะนะจับตาดูอีกะหรี่ชาติชั่วหน้าเหลี่ยมเนี่ยตระกูลชินวัตรกันไว้ด้วยนะแล้วถ้าว่างๆเดี๋ยวเราจะออกมานะคะอ่าพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ฝากให้กำลังใจนะคะทหารไทยทุกคนเลยนะคะทำได้ดีแล้วนะคะแล้วก็ทำต่อไปถ้าจะให้ดีกว่าไปกว่านี้คือรัฐประหารไปเลยค่ะนะเชียร์เลยนะจากคนไทยไกลบ้านนะคะนะเออด้วยความเป็นห่วงค่ะนะวันนี้ขอจากลาไปก่อนค่ะคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย